ปี สองพันยี่สิบหก ได้ชื่อว่าเป็นปีที่โลกยานยนต์กำลังเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ ทั้งด้านเทคโนโลยีความสะดวกสบายและแนวคิดการเดินทางที่ผสมผสานความหรูหรากับความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หนึ่งในผลงานที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือการมาถึงของ Lincoln Motorhome รุ่นใหม่ที่ไม่เพียงแต่ยกระดับมาตรฐานรถบ้านให้สูงขึ้น แต่ยังเป็นการสอบปรากฏการณ์ในตลาดยานยนต์เพื่อการท่องเที่ยวทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสทุกมุมมองของ Lincoln Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ตั้งแต่ภายนอกที่งดงามสมรรถนะที่ทรงพลังภายในที่โออาหรูหราไปจนถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ว่า Lincoln จะวางกลยุทธ์ไว้แบบไหนเริ่มต้นจากภาพลักษณ์ภายนอก Lincoln Motorhome คันนี้ถูกออกแบบมาให้สะท้อนความหรูหราแบบอเมริกันสไตล์แต่แฝงด้วยเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยยิ่งกว่าเดิมด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ signature ของลินคอล์นขนาดใหญ่ที่ดูภูมิฐานติดตั้งไฟหน้าแบบ matrix แอล อี ดี ที่สามารถปรับทิศทางตามการเคลื่อนไหวได้อัตโนมัติขับในเส้นทางทุรกันดารหรือทางโค้งก็ยังให้ทัศนวิสัยที่คมชัดส่วนกันชนหน้าถูกออกแบบให้ผสมผสานกับช่องดักลมขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อนของระบบไฮบริดและมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อมองจากด้านข้างตัวรถมีความยาวกว่า สิบเอ็ด เมตร แต่ถูกออกแบบให้มีความสมดุลไม่เทอะทะโครงสร้างทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง พื้นผิวเรียบเนียนตัดกับเส้นโครเมียมที่วิ่งผ่านตลอดความยาว เพิ่มความรู้สึกหรูหราและทันสมัย กระจกหน้าต่างเป็นแบบบานใหญ่พิเศษ เคลือบสารกันรังสี ยู วี และช่วยเก็บความเย็นในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดี ประตูทางเข้าถูกติดตั้งระบบสไลด์อัตโนมัติพร้อมบันไดไฟฟ้าที่เลื่อนออกมาเองเมื่อเปิดประตูเพิ่มความสะดวกสบายและความล้ำสมัยให้กับผู้ใช้งานด้านท้ายของ Lincoln Motorhome ถูกดีไซน์ให้สะท้อนความทันสมัยด้วยไฟท้ายแบบเลดเต็มรูปแบบที่สามารถสร้างแอนิเมชันขณะเปิดและปิดไฟได้ กันชนท้ายเสริมด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่แข็งแรงและเบา รวมถึงช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่สามารถอุปกรณ์ท่องเที่ยวตั้งแต่จักรยานไฟฟ้าไปจนถึงอุปกรณ์แคมปิ้งขนาดใหญ่ได้สบายในแง่ของสมรรถนะปี สองพันยี่สิบหก Lincoln Motorhome ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน วี หก เทอร์โบชาร์จ สามจุดห้า ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้แรงม้ารวมกว่า ห้าร้อยยี่สิบ แรงม้าทำให้แม้จะเป็นรถบ้านขนาดใหญ่แต่มีกำลังขับเคลื่อนที่ลื่นไหล การเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาเพียง เจ็ดจุดแปด วินาทีถือว่ารวดเร็วมากสำหรับรถในคลาสนี้ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สิบ สปีดปรับเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำนอกจากนี้ลินคอล์นยังใส่ใจในด้านสมรรถนะการขับขี่บนเส้นทางไกลและเส้นทางขรุขระ ระบบกันสะเทือนแบบ Air Suspension ปรับระดับความสูงได้อัตโนมัติทำให้การวิ่งบนทางหลวงหรือเส้นทางภูเขาก็ยังคงให้ความนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะช่วยให้การเดินทางมั่นใจยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นหิมะ ฝนตกหรือถนนลื่นขณะเดียวกันยังติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุสูงที่สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับการวิ่งในเมืองหรือโซนที่มีข้อจำกัดด้านมลพิษเมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน Lincoln Motorhome สองพันยี่สิบหก คุณจะรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่โรงแรมระดับ ห้า ดาวบนล้อ ตัวห้องโดยสารถูกออกแบบด้วยแนวคิด Luxury Living on the Move ใช้วัสดุพรีเมียมเกรดสูงตั้งแต่หนังแท้คุณภาพสูงไม้วีเนียร์ธรรมชาติไปจนถึงการตกแต่งด้วยไฟ ambient light รอบห้องที่สามารถปรับโทนสีได้มากกว่า หกสิบสี่ แบบพื้นห้องปูด้วยพรมกันเสียงที่ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้ทุกการเดินทางเงียบสงบและเป็นส่วนตัวโซนห้องนั่งเล่นด้านหน้า มาพร้อมกับโซฟาขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเอนเป็นเตียงได้ มีโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ที วี โอ แอล อี ดี ขนาด หกสิบห้า นิ้วติดตั้งพร้อมระบบเสียง สาม ดี จาก Revel Ultima สาม ดี Surround Sound ที่ให้มิติของเสียงเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านระบบ Starlink Satellite ทำให้สามารถทำงานหรือสตรีมมิ่งวิดีโอความคมชัดสูงได้แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลโซนครัวถูกออกแบบให้ทันสมัยและครบครันด้วยเตาไฟฟ้าแบบ induction ตู้เย็นขนาดใหญ่ เครื่องล้างจานและไมโครเวฟพร้อมระบบกรองน้ำสะอาดอัตโนมัติ เคาน์เตอร์ทำจากหินควอตซ์ที่ทนทานและทำความสะอาดง่าย ตู้เก็บของมากมายที่ซ่อนอยู่ในดีไซน์เรียบหรูห้องนอนด้านหลังตกแต่งอย่างโอ่อ่าด้วยเตียง king size ที่มีระบบปรับอุณหภูมิของที่นอนตามสภาพอากาศและความชอบของผู้ใช้ หน้าต่างบานใหญ่เปิดรับวิวธรรมชาติรอบด้าน ผ้าม่านไฟฟ้าสามารถสั่งงานด้วยเสียงหรือสมาร์ทโฟน ห้องน้ำในตัวมาพร้อมฝักบัว rain shower อ่างล้างหน้าแบบคู่และสุขภัณฑ์อัจฉริยะที่มีระบบอุ่นที่นั่งและควบคุมอัตโนมัติในแง่ของระบบเทคโนโลยี Lincoln Motorhome สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่ทำงานด้วย เอ ไอ สามารถควบคุมไฟฟ้าอุณหภูมิระบบเสียงและระบบความบันเทิงได้ด้วยเสียงหรือแอปพลิเคชัน ระบบความปลอดภัยระดับสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist ระบบตรวจจับคนเดินเท้าและสัตว์ รวมถึงกล้องรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับรถบ้านขนาดใหญ่กลายเป็นเรื่องง่าย แม้ในเมืองที่แออัดสำหรับราคาของ Lincoln Motorhome สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราว สิบสองจุดห้า ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับออปชันและการปรับแต่งเพิ่มเติม หากเลือกแพ็กเกจเต็มรูปแบบพร้อมเทคโนโลยีและการตกแต่งพิเศษ ราคาสามารถพุ่งสูงไปถึง ห้าแสน ดอลลาร์ หรือกว่า สิบแปด ล้านบาทไทยถือว่าเป็นราคาที่สะท้อนความหรูหราและความล้ำสมัยที่ยากจะหาใครเทียบได้ สรุปได้ว่า Lincoln Motorhome สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถบ้านแต่มันคือการยกโรงแรมหรูและระบบขับเคลื่อนพลังงานใหม่ขึ้นมาอยู่บนล้อ การดีไซน์ภายนอกที่สะท้อนความภูมิฐาน สมรรถนะที่ทรงพลังและทันสมัยภายในที่โอ่อ่าเหมือนอยู่ในบ้านสุดหรู และราคาที่สอดคล้องกับสิ่งที่ได้รับใครที่กำลังมองหารถบ้านที่เป็นมากกว่าการเดินทาง แต่คือการใช้ชีวิตบนท้องถนนอย่างเหนือระดับ Lincoln Motorhome สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามปี สองพันยี่สิบหก ได้ชื่อว่าเป็นปีที่โลกยานยนต์กำลังเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ ทั้งด้านเทคโนโลยีความสะดวกสบายและแนวคิดการเดินทางที่ผสมผสานความหรูหรากับความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หนึ่งในผลงานที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือการมาถึงของ Lincoln Motorhome รุ่นใหม่ที่ไม่เพียงแต่ยกระดับมาตรฐานรถบ้านให้สูงขึ้น แต่ยังเป็นการสอปรากฏการณ์ในตลาดยานยนต์เพื่อการท่องเที่ยวทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสทุกมุมมองของ Lincoln Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ตั้งแต่ภายนอกที่งดงามสมรรถนะที่ทรงพลังภายในที่ โอ อาร์ หรูหราไปจนถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ว่า Lincoln จะวางกลยุทธ์ไว้แบบไหนเริ่มต้นจากภาพลักษณ์ภายนอก Lincoln Motorhome คันนี้ถูกออกแบบมาให้สะท้อนความหรูหราแบบอเมริกันสไตล์ แต่แฝงด้วยเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยยิ่งกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ signature ของลิงคอล์นขนาดใหญ่ที่ดูภูมิฐานติดตั้งไฟหน้าแบบ matrix แอล อี ดี ที่สามารถปรับทิศทางตามการเคลื่อนไหวได้อัตโนมัติ ขับในเส้นทางทุรกันดารหรือทางโค้งก็ยังให้ทัศนวิสัยที่คมชัด ส่วนกันชนหน้าถูกออกแบบให้ผสมผสานกับช่องดักลมขนาดใหญ่ ช่วยระบายความร้อนของระบบไฮบริดและมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อมองจากด้านข้างตัวรถมีความยาวกว่า สิบเอ็ด เมตร แต่ถูกออกแบบให้มีความสมดุลไม่เทอะทะโครงสร้างทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง พื้นผิวเรียบเนียนตัดกับเส้นโครเมียมที่วิ่งผ่านตลอดความยาวเพิ่มความรู้สึกหรูหราและทันสมัย กระจกหน้าต่างเป็นแบบบานใหญ่พิเศษ เคลือบสารกันรังสี ยู วี และช่วยเก็บความเย็นในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดี ประตูทางเข้าถูกติดตั้งระบบสไลด์อัตโนมัติพร้อมบันไดไฟฟ้าที่เลื่อนออกมาเองเมื่อเปิดประตู เพิ่มความสะดวกสบายและความล้ำสมัยให้กับผู้ใช้งานด้านท้ายของ Lincoln Motorhome ถูกดีไซน์ให้สะท้อนความทันสมัยด้วยไฟท้ายแบบเลดเต็มรูปแบบที่สามารถสร้างแอนิเมชันขณะเปิดและปิดไฟได้ กันชนท้ายเสริมด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่แข็งแรงและเบา รวมถึงช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่สามารถอุปกรณ์ท่องเที่ยวตั้งแต่จักรยานไฟฟ้าไปจนถึงอุปกรณ์แคมปิ้งขนาดใหญ่ได้สบายในแง่ของสมรรถนะ ปี สองพันยี่สิบหก Lincoln Motorhome ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน วี หก เทอร์โบชาร์จ สามจุดห้า ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้แรงม้ารวมกว่า ห้าร้อยยี่สิบ แรงม้าทำให้แม้จะเป็นรถบ้านขนาดใหญ่แต่มีกำลังขับเคลื่อนที่ลื่นไหล การเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาเพียง เจ็ดจุดแปด วินาทีถือว่ารวดเร็วมากสำหรับรถในคลาสนี้ ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สิบ สปีดปรับเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำนอกจากนี้ลินคอล์นยังใส่ใจในด้านสมรรถนะการขับขี่บนเส้นทางไกลและเส้นทางขรุขระ ระบบกันสะเทือนแบบ Air Suspension ปรับระดับความสูงได้อัตโนมัติทำให้การวิ่งบนทางหลวงหรือเส้นทางภูเขาก็ยังคงให้ความนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะช่วยให้การเดินทางมั่นใจยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นหิมะ ฝนตกหรือถนนลื่น ขณะเดียวกันยังติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุสูงที่สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับการวิ่งในเมืองหรือโซนที่มีข้อจำกัดด้านมลพิษเมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน Lincoln Motorhome สองพันยี่สิบหก คุณจะรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่โรงแรมระดับ ห้า ดาวบนล้อ ตัวห้องโดยสารถูกออกแบบด้วยแนวคิด Luxury Living on the Move ใช้วัสดุพรีเมียมเกรดสูงตั้งแต่หนังแท้คุณภาพสูงไม้วีเนียร์ธรรมชาติไปจนถึงการตกแต่งด้วยไฟ ambient light รอบห้องที่สามารถปรับโทนสีได้มากกว่า หก สิบสี่ แบบพื้นห้องปูด้วยพรมกันเสียงที่ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้ทุกการเดินทางเงียบสงบและเป็นส่วนตัวโซนห้องนั่งเล่นด้านหน้า มาพร้อมกับโซฟาขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเอนเป็นเตียงได้ มีโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ทีวี โอ แอล อี ดี ขนาด หกสิบห้า นิ้วติดตั้งพร้อมระบบเสียง สาม ดี จาก Revel Ultima สาม ดี Surround Sound ที่ให้มิติของเสียงเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านระบบ Starlink Satellite ทำให้สามารถทำงานหรือสตรีมมิ่งวิดีโอความคมชัดสูงได้แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลโซนครัวถูกออกแบบให้ทันสมัยและครบครันด้วยเตาไฟฟ้าแบบ induction ตู้เย็นขนาดใหญ่ เครื่องล้างจานและไมโครเวฟพร้อมระบบกรองน้ำสะอาดอัตโนมัติเคาน์เตอร์ทำจากหินควอตซ์ที่ทนทานและทำความสะอาดง่าย ตู้เก็บของมากมายที่ซ่อนอยู่ในดีไซน์เรียบหรูห้องนอนด้านหลังตกแต่งอย่างโอ่อ่าด้วยเตียง king size ที่มีระบบปรับอุณหภูมิของที่นอนตามสภาพอากาศและความชอบของผู้ใช้ หน้าต่างบานใหญ่เปิดรับวิวธรรมชาติรอบด้าน ผ้าม่านไฟฟ้าสามารถสั่งงานด้วยเสียงหรือสมาร์ทโฟน ห้องน้ำในตัวมาพร้อมฝักบัว rain shower อ่างล้างหน้าแบบคู่และสุขภัณฑ์อัจฉริยะที่มีระบบอุ่นที่นั่ง และควบคุมอัตโนมัติในแง่ของระบบเทคโนโลยี Lincoln Motorhome สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่ทำงานด้วย เอ ไอ สามารถควบคุมไฟฟ้าอุณหภูมิระบบเสียงและระบบความบันเทิงได้ด้วยเสียงหรือแอปพลิเคชัน ระบบความปลอดภัยระดับสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist ระบบตรวจจับคนเดินเท้าและสัตว์ รวมถึงกล้องรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับรถบ้านขนาดใหญ่กลายเป็นเรื่องง่าย แม้ในเมืองที่แออัดสำหรับราคาของ Lincoln Motorhome สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราว สิบสองจุดห้า ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับออปชันและการปรับแต่งเพิ่มเติม หากเลือกแพ็กเกจเต็มรูปแบบพร้อมเทคโนโลยีและการตกแต่งพิเศษ ราคาสามารถพุ่งสูงไปถึง ห้าแสน ดอลลาร์ หรือกว่า สิบแปด ล้านบาทไทยถือว่าเป็นราคาที่สะท้อนความหรูหราและความล้ำสมัยที่ยากจะหาใครเทียบได้ สรุปได้ว่า Lincoln Motorhome สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถบ้านแต่มันคือการยกโรงแรมหรูและระบบขับเคลื่อนพลังงานใหม่ขึ้นมาอยู่บนล้อ การดีไซน์ภายนอกที่สะท้อนความภูมิฐาน สมรรถนะที่ทรงพลังและทันสมัยภายในที่โอ่อ่าเหมือนอยู่ในบ้านสุดหรู และราคาที่สอดคล้องกับสิ่งที่ได้รับ ใครที่กำลังมองหารถบ้านที่เป็นมากกว่าการเดินทาง แต่คือการใช้ชีวิตบนท้องถนนอย่างเหนือระดับ Lincoln Motorhome สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม